หากผมย้อนกลับไปสอนตัวเองในวัยเด็กได้ หนึ่งในนิสัยที่ผมจะรีบสอนตัวเองเลยคือ ความเป็นผู้นำครับ ความเป็นผู้นำมีอิทธิพลกับทุกมิติของชีวิตเลยไม่ว่าจะเป็นการทำงานความสำเร็จความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความสุขในชีวิต จึงเป็นโอกาสดีครับที่ผมจะนำหนังสือเล่มนี้มาสรุปให้ Leader eat last หนังสือเล่มนี้เป็นของคุณไซมอนซิเนกครับ หากคุณต้องการที่จะเป็นผู้นำที่ดี ซึ่งทุกคนอยากจะเป็นแบบนั้นครับ เราต้องรู้อะไรบ้าง และเหตุผลอะไรน้อยครั้งที่เราจะได้เจอผู้นำที่ดี หากเทียบกับ bad leaders หรือผู้นำที่ไม่ดีนั่นเอง ใน episode นี้เราจะมาไขความลับให้ตัวคุณผู้ฟังเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมในชีวิตผ่านหนังสือ Leader Eat Last ครับ ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้งสองช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะไลบรารีเลิร์น ดอท คอม เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ หนังสือเล่มนี้ผมเองก็มีโอกาสได้รู้จักมาสักพักแล้วนะครับ และผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านก็รู้จักผู้เขียนท่านนี้ดีคุณไซมอนซิเนกเจ้าของหนังสือ Start with Why Infinity Game แล้วก็มีหนังสือหลายเล่มมากที่จะพูดถึงเรื่องของความสำเร็จระยะยาวครับ ความสำเร็จควรที่จะยั่งยืน ความสำเร็จไม่ควรเกิดขึ้นแบบชั่วข้ามคืน แล้วก็หายไปกลายเป็นความล้มเหลว นี่คือสิ่งที่คุณไซมอนซิเนกพยายามถ่ายทอดลงหนังสือของเขานะครับ หนังสือทุกเล่มของเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกรวมถึงหนังสือเล่มนี้ด้วย ก่อนอื่นผมจะมาอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าทำไมถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะสอนเรื่องของความเป็นผู้นำให้กับตัวเอง เรื่องของความเป็นผู้นำนะครับ มันจะไม่ได้อิงอยู่กับตำแหน่ง ไม่ได้อิงอยู่กับฐานะ แต่มันอิงอยู่กับนิสัยครับ character นั่นเอง นิสัยของผู้นำที่ดีเป็นแบบไหน คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูครับ หากให้ลองนึกถึงผู้นำในอุดมคติจะเป็นแบบไหนบ้าง ก่อนหน้านี้ผมก็มีโอกาสได้รวบรวมคำตอบจากทีมงานนะครับ มันจะมีคำตอบอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งทุกคนจะพูดเหมือนกัน หากพูดถึงผู้นำที่ดีนะครับ ปัจจัยแรกเลยก็คือ เขาจะต้องเป็นคนที่มี empathy รับฟังและเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริง ไม่ใช่การฟังเพื่อที่จะโต้ตอบ ไม่ใช่การที่จะไม่รับฟังผู้อื่น ข้อนี้สำคัญมากเรื่องของการรับฟัง เรื่องข้อที่สองก็คือมีวิสัยทัศน์ครับ วางแผนเป็นไม่ทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นนั่นเอง ข้อที่สาม ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ สิ่งหนึ่งที่ผมมักจะเตือนคนใกล้ตัวเสมอเวลาขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆนะครับ ครั้งหนึ่งเมื่อถึงวันหนึ่งเราก็จะต้องเติบโต จะต้องไปอยู่ในจุดที่มีผู้ตามนั่นเอง เชื่อเลยครับ หากคุณไม่เตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ ถึงตอนนั้นมันจะไม่ทันครับ เพราะเมื่อคุณไปอยู่ในตำแหน่งของการนำคน คุณจะโกรธง่าย คุณจะรู้สึกเลยว่าการควบคุมตัวเองมันทำได้ยากมากกว่าตอนที่อยู่ในตำแหน่งผู้ตาม เหตุผลจริงๆเป็นแบบนี้ครับ พอเราอยู่ในตำแหน่งผู้นำเราจะรู้สึกว่าเรามีอำนาจ เราสามารถควบคุมสิ่งที่เราเคยควบคุมไม่ได้มาก่อน ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมตัว การเรียนรู้ความเป็นผู้นำตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นเรื่องที่จำเป็นครับ เพราะหากคุณไปเรียนรู้ตอนคุณจำเป็นต้องรับตำแหน่งผู้นำมาแล้ว มันจะไม่ต่างจากการที่คุณไปเรียนว่ายน้ำตอนจมน้ำเลยนั่นเอง ผมเลยได้สรุปบทเรียนมาจากหนังสือ Leader Eat Last ครับ หนังสือเล่มนี้ครอบคลุมเรื่องของความเป็นผู้นำที่ดี และหลังจากนี้ครับเราจะมาเรียนรู้บทเรียนจากหนังสือ Leader Eat Last กัน สำหรับคุณผู้ฟังที่กดติดตามผมแล้ว ผมเชื่อว่าทุกท่านจะได้ความรู้จาก อี พี นี้ไปเยอะแน่นอน สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับ อย่าเพิ่งกดครับ ลองฟังคลิปนี้ให้จบก่อน หากคลิปนี้ทำให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองมีความรู้และเข้าใจหลักการในความเป็นผู้นำได้ ถึงตอนนั้นค่อยกดก็ยังได้ครับ ผมจะเริ่มมาที่ข้อที่หนึ่งก่อน และในช่วงท้ายผมจะสรุปเลยว่าทั้งหมดนั้นผมเอาไปปรับใช้ในการบริหารองค์กรหรือการบริหารชีวิตอย่างไรบ้าง ข้อแรกครับ คุณไซมอน ซิเนกเขามาถามคำถามนี้ก่อน เจ้าของหนังสือ Start with Why ใช่ไหมครับ Why we have leader ทำไมครับ ทำไมโลกเราต้องมีผู้นำด้วย ทุกคนเท่าเทียมกันไม่ได้หรอ ทำไมจะต้องมีคนที่อยู่สูงและมีคนที่เป็นผู้ตาม ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมใช่ไหมครับ เหตุผลที่เป็นเหตุผลหลักที่สุดว่าทำไมมนุษย์ถึงสามารถอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร หรือสามารถปกครองโลกใบนี้ได้ เพราะเราเป็นสัตว์สังคม คำว่าสัตว์สังคมในที่นี้ก็คือเราสามารถร่วมมือกันสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่มากกว่าที่จะทำตัวคนเดียวได้ พอถึงจุดนี้ครับ พอมนุษย์มาอยู่รวมกัน สิ่งมีชีวิตที่ฉลาดมีความคิดมีอารยธรรมมารวมกัน ทุกอย่างมันจะเท่าเทียมกันไม่ได้ครับ มันจะต้องมีคนคนหนึ่งที่กลุ่มอำนาจ และอีกกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ที่คอยตามคนที่มีอำนาจ ฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ แต่จุดน่าสนใจต่อมาก็คือผู้นำครับในสมัยโบราณนะครับ ผู้นำในยุคนั้นก็จะต้องมีร่างกายกำยำ ฉลาดมีไหวพริบ แล้วก็สามารถให้ผู้ตามพึ่งพาได้ ทุกวันนี้ครับโลกาภิวัตน์มันก็เปลี่ยนไปจากที่ผู้นำใช้ความสามารถทางกายเป็นหลัก ทุกวันนี้เริ่มไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับ เราเริ่มใช้ความสามารถในการวางแผนวางวิสัยทัศน์ในการสื่อสาร ผู้นำเลยเริ่มมีมิติหลากหลายมากขึ้น ตรงนี้แหละครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานขนาดไหน เราก็ยังต้องมีผู้นำครับ Zenmarket บริการสั่งของจากญี่ปุ่น เว็บไซต์ที่จะช่วยคุณสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นได้ง่ายๆ เหมือนสั่งจากไทยเลยครับ ทำทุกอย่างได้ครบจบที่เดียวในเว็บ ทั้งการสั่งสินค้า ชำระเงินติดตามพัสดุ เลือกวิธีส่งได้เอง ไม่ต้องรอรอบพรี เก็บสินค้าในโกดังฟรี หกสิบ วัน การันตีความน่าเชื่อถือด้วยผู้ใช้งานกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านรายทั่วโลกครับ Zenmarket พิเศษครับ สำหรับผู้ชม The Library ที่น่ารักของผม รับแต้มสะสม แปดร้อย เยนจากเดิม ห้าร้อย เยน เมื่อสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ใช้นะครับ เพราะผมเองก็ใช้ด้วย ส่วนต่อไปก็คือ หากผู้นำไม่มีประสิทธิภาพ มันจะโยงมาที่ข้อที่สอง Success or failure has influenced from a leader ความสำเร็จและความล้มเหลว จุดเริ่มต้นทั้งหมดมาจากผู้นำครับ ไม่ว่าจะเป็นในบริบทขององค์กร ประเทศ ครอบครัว หรือแม้แต่กลุ่มคนเล็กๆ ทีมก็ได้ครับ ทั้งหมดนะครับ ทุกความสำเร็จและความล้มเหลว จุดเริ่มต้นมาจากผู้นำเลย พูดง่ายๆนะครับ หากองค์กรผมจะเทียบในบริบทองค์กร หากองค์กรมีผู้นำที่ไม่ดี มันจะมีแนวโน้มเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่องค์กรจะไปไม่รอด แต่ถ้าหากองค์กรมีผู้นำที่ดี ระบบอาจจะยังไม่ดีมากก็ได้ แต่ถ้าเขามีผู้นำที่สามารถทำให้ผู้ตามรู้สึกสบายใจ มีผู้นำที่วางแผนเป็นมีวิสัยทัศน์รู้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เหตุผลจริงๆคืออะไร แนวโน้มความสำเร็จขององค์กรมันจะไปได้ไกลมากครับ ซึ่งทุกท่านครับ นี่คือสิ่งที่โรงเรียนไม่มีสอนนะครับ เพราะโรงเรียนไม่เคยสอนให้เราเป็นผู้นำ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ความสำเร็จในชีวิต หรือความล้มเหลวในชีวิต อิงอยู่กับผู้นำครับ บางทีผู้นำที่ว่าอาจจะเป็นคนอื่น หรือบางครั้งก็เป็นตัวเราเองนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้อยากให้ลองจำไว้นะครับ เป็นเหตุผลของหนังสือเล่มนี้ ความสำเร็จและความล้มเหลวขึ้นอยู่กับผู้นำครับ ข้อที่สาม people isn't number อย่าเปรียบเทียบคนเป็นตัวเลขครับ ข้อนี้จะอิงอยู่กับบริบทขององค์กรหรือภาพที่มันใหญ่ หากผมเล่าเรื่องราวสองเรื่องก็คือเรื่องแรกนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเจสสิก้า เจสสิก้าครับประสบอุบัติเหตุถูกรถชน ซึ่งเธอเองก็ไม่คาดคิด หลังจากนั้นเจสสิก้าครับก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรับการผ่าตัดขา ขาของเธอครับถูกชนจนกระดูกไม่ได้อยู่ในรูปเดิมเลย เธอเพิ่งรู้ตัวครับหลังจากที่เธอฟื้นมา เธอไม่สามารถใช้ขาข้างนั้นได้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง เธอยังเดินเหินได้ตามปกติ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง กับเรื่องที่สองครับ ผมมีสถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนครับ ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ารายครับ คุณผู้ฟังสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ความรู้สึกกับสองเรื่องที่ผมเล่ามามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่เป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเหมือนกัน ตรงนี้แหละครับผมว่าเขานำเสนอได้ดีมากเลย เมื่อใดก็ตามที่คุณมองว่าคนเป็นตัวเลขทางสถิติ ความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันมันจะหายไปครับ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมากยกตัวอย่างนะครับ หากคุณผู้ฟังเป็นผู้นำองค์กร แล้วคุณมองว่าพนักงานเป็นเครื่องทำเงิน มันก็ไม่ต่างจากการที่คุณมองพนักงานเป็นตัวเลขเลยครับ ตรงกันข้าม หากผมเป็นผู้นำอีกคนหนึ่ง ผมมองว่าพนักงานคือคนเท่านั้นเลยครับ พนักงานคือคนที่ผลักดันวิสัยทัศน์ คือคนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือคนที่แบ่งปันทุกข์แบ่งปันสุข แล้วก็สร้างวิสัยทัศน์ให้มันเกิดขึ้นในความเป็นจริง คุณผู้ฟังอยากอยู่กับผู้นำคนไหนมากกว่ากันครับ และในระยะยาวครับ ผู้นำที่มองทุกอย่างเป็นตัวเลข โดยเฉพาะเรื่องของคน ในระยะยาวเขาจะเจอกับอิทธิพลด้านลบจากมุมมองของเขาเอง ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ว่าเราจะอยู่ในบริบทไหนของโลก ผู้นำไม่ควรมองคนเป็นตัวเลข ไม่ควรมองคนเป็นสถิติ แต่ควรมองคนเป็นคนครับ ซึ่งตรงนี้คุณไซมอน ซิเนกก็ไม่ได้บอกว่าการเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกับจำนวนคนหรือเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี แต่ทุกๆครั้งเวลาที่คุณเจอสถิติอะไร อย่าเพิ่งมองว่าเขาเป็นตัวเลข ตรงนี้ครับผมสามารถยกตัวอย่างได้เลย เกิดวันหนึ่งคุณผู้ฟังเป็นผู้นำ คุณอาจจะมีผู้ตามเป็นหลักร้อยหลักพันคน เมื่อใดก็ตามที่คุณมองว่ากลุ่มก้อนกลุ่มคนนั้นคือหนึ่งร้อย มันจะเกิดผลเสียในทันที ความมี empathy ระหว่างผู้นำกับผู้ตามมันจะหายไป แต่ถ้าคุณมองว่าคนกลุ่มหนึ่งร้อยคนนั้น แต่ละคนมีภาระ เขามีครอบครัวที่ต้องดูแล เขาทำงานเพื่อสานฝันของตัวเอง เขาจะต้องเอาเงินเดือนไปกินไปใช้ ฉะนั้นการให้เงินเดือนก็ต้องสมเหตุสมผลกับงานของเขา และก็ค่าครองชีพที่เขามี คุณจะเริ่มเห็นความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่โลกต้องการ ฉะนั้น people is a number อย่ามองคนเป็นตัวเลข แต่ให้มองคนคือคน เขาคือคนที่มีความสัมพันธ์กับเรา เขาคือคนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรานั่นเอง ข้อที่สี่ create trust ความเชื่อใจครับ คืออิทธิพลที่มันยอดเยี่ยมมาก หากคุณสร้างมันขึ้นมาได้ ความเชื่อใจในที่นี้คืออะไร คุณผู้ฟังผมจะมีเรื่องราวหนึ่งจากหน่วย Navy SEAL สหรัฐนะครับ หน่วย Navy SEAL ครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยรบพิเศษที่เป็น top tier ของโลกนี้เลยก็ว่าได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไปดูว่าการที่จะเลือกคนคนหนึ่งเข้ามาร่วมทีม เขาดูอะไรเป็นหลัก คุณผู้ฟังอาจจะนึกดูว่า หากคุณต้องการใครสักคนเข้าไปร่วมรบกับคุณ คุณอาจจะต้องเลือกคนที่ยิงปืนแม่นที่สุด มีความฉลาดมากที่สุด สามารถใช้อาวุธได้หลากหลายประเภทใช่ไหมครับ มีฝีมือมากที่สุดนั่นเอง แต่ผลจากคำตอบของพวกเขานะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะเอา Navy SEAL เข้ามาร่วมทีม คือความสบายใจครับ ผมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่ว้าวมาก พูดง่ายๆเลยนะครับ หากคนคนนั้นมีความเก่งมากเลย สามารถใช้อาวุธได้ทุกประเภท มีความเชี่ยวชาญสูง แต่ถ้าทีมทำงานด้วยแล้วไม่สบายใจ เขาก็ไม่เอา เขาเอาความสบายใจเป็นหลักครับ ซึ่งความสบายใจในที่ว่ามันก็คือความเชื่อใจนั่นเอง หากคนคนนั้นเก่ง มีความเชี่ยวชาญ แต่เห็นแก่ตัวไม่รับฟังเพื่อนร่วมทีม คิดจะทำอะไรก็ทำคนเดียว ภารกิจมันก็จะไปไม่ได้ครับ โดยเฉพาะภารกิจเกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษนะครับ มันจะมีความเสี่ยงสูง ความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงความตายก็ได้ ฉะนั้นความเชื่อใจจะเป็นตัวแปรแรกเลย เพราะว่าเขาจะต้องเชื่อใจว่าหากหัวหน้าทีมหรือเพื่อนร่วมทีมโดนยิง เขาจะต้องเชื่อใจว่าเพื่อนคนนี้จะไม่ปล่อยเขาทิ้งไว้ เขาจะถูกลากออกมาจากสถานการณ์นั้น เพื่อนจะไม่ทิ้งเขาเด็ดขาด นี่คือความเชื่อใจครับ ซึ่งตรงนี้ครับ หากคุณผู้ฟังสามารถเอามาเปรียบเทียบกับบริบทชีวิตการทำงานทั่วไป ซึ่งอาจจะไม่ต้องเป็นนักรบก็ได้ใช่ไหมครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถทำให้คนรอบข้างสบายใจที่จะทำงานกับคุณได้ ความเก่งของคุณอาจจะเป็นรองครับ ความเก่งของคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดได้ แต่คุณจำเป็นที่จะต้องทำให้คนรอบข้างคุณสบายใจ หรือหากคุณเป็นผู้นำ การที่จะเอาใครสักคนมาร่วมทีม ดูเลยว่าคุณสบายใจหรือเปล่าที่จะทำงานร่วมกับเขา หากไม่สบายใจ ถึงแม้เขาจะเก่งขนาดไหน ระยะยาวมันก็จะส่งผลเสียต่อทีมนั่นเอง ฉะนั้นเรื่องของความสบายใจและความเชื่อใจ เป็นตัวแปรแรกๆครับ ที่ต้องให้ความสำคัญ ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่ ห้า จากหนังสือ Leader Eat Last นะครับ Integrity Matters ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก จงพูดความจริง หรืออย่างน้อยก็อย่าโกหก ข้อนี้ครับ โดยเฉพาะเรื่องของความเป็นผู้นำย้ำอีกครั้งนะครับ ผู้นำคือวุฒิภาวะครับ การซื่อสัตย์หรือความซื่อสัตย์เป็นอะไรที่สำคัญมาก หากคุณเป็นคนไม่รักษาคำพูด ความเคารพตัวเอง หรือความเคารพจากผู้อื่นมันจะหายไปเยอะมาก และความเป็นผู้นำในตัวตนของคุณมันจะหายโดยไม่รู้ตัวครับ ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณจำเป็นต้องสื่อสาร หรือจำเป็นที่จะต้องร่วมมือกับใคร อย่าปิดบังครับ ซื่อสัตย์กับพวกเขาพูดความจริง หากมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็บอกตรงๆไปเลยว่า นี่คือปัญหาที่เรากำลังเจอ และผมคิดว่าอาจจะมีวิธีแก้ไขแบบนี้ พวกคุณมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มันคือการรับฟังด้วยนั่นเอง ซื่อสัตย์ครับ อย่าโกหกเด็ดขาด เพราะเมื่อใดที่คุณโกหก มันจะกลายเป็นระเบิดเวลา และมันแก้ยากครับ ผมจะยกตัวอย่างถึงธุรกิจธุรกิจหนึ่งซึ่งเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากในประเทศไทยนั่นเอง เป็นธุรกิจที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับ แต่เผอิญครับ มันมีการอัดคอร์รัปชันแล้วกัน เป็นการโกงตัวเลขกันเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนครับ ผู้นำองค์กรไม่ได้พูดความจริง ถึงแม้ว่าบริษัทนั้นจะทำผลกำไรได้ มีตัวเลขที่สูง มีราคาในตลาดหุ้นที่สูงขนาดไหน แต่เมื่อถึงวันหนึ่ง ระเบิดเวลามันทำงานครับ ระเบิดเวลามันทำงานแล้วก็ระเบิดออกมา จนท้ายที่สุดทุกวันนี้บริษัทนั้นก็หลุดออกจากตลาดหุ้น แล้วก็เสียชื่อเสียงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้นเหตุมาจากการไม่ยอมพูดความจริง มีปัญหาแล้วก็เก็บไว้ในพรม ในชีวิตจริงก็ไม่ต่างกันครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณเลือกที่จะโกหก โดยเฉพาะเรื่องที่มันมีอิทธิพลกับผลลัพธ์ คุณกำลังวางระเบิดเวลาให้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว ต่อไปข้อที่หก serve people not number จงรับใช้ผู้คน ไม่ใช่รับใช้ตัวเลขครับ ข้อนี้จะมีผลมากโดยเฉพาะคนทำงานหรือผู้บริหารองค์กรผู้นำนะครับ รับใช้คน รับใช้สังคม อย่ารับใช้ผลประกอบการหรืออย่ารับใช้ผลกำไรนั่นเอง หากเป็นคนธรรมดา เมื่อใดก็ตามที่คุณตอบได้ว่างานที่คุณทำมันไปสร้างคุณค่าให้ใครบ้าง คุณอาจจะแทบไม่สนเลยว่า รายได้ที่คุณได้รับมามันเท่าไหร่ แต่คุณสนใจแค่ว่าระหว่างทางที่คุณกำลังเดินทาง ระหว่างทางที่คุณกำลังทำงานไป คุณมีความสุข คุณรู้ว่าเหตุผลที่คุณทำคืออะไร และเมื่อนั้นแหละครับ ผลตอบแทนมันจะกลายเป็นสิ่งที่ตามมาในภายหลัง และคุณจะมองหาโอกาสใหม่ๆเจอ เพราะคุณรู้แล้วว่าการทำงานคือการสร้างคุณค่า ไม่ใช่การแสวงหาผลประโยชน์ คือตรงนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรามักจะมาพูดคุยกันบ่อย ก็คือคุณผู้ฟังหากเรียนรู้เรื่องของความสำเร็จมันจะมีอยู่ประโยคนึงที่เขาพูดกันบ่อยมาก ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม อย่าทำงานเพื่อเงิน ทุกท่านเคยได้ยินไหมครับ เหตุผลจริงๆเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าผมยกตัวอย่างนี้คุณผู้ฟังจะเห็นภาพเลย คุณผู้ฟังเป็นผู้นำ ผู้นำองค์กร มีลูกน้องอยู่สองคน คนหนึ่งทำงานหามรุ่งหามค่ำ แล้วคุณก็ไปถามว่าเขาทำงานเพราะอะไร เขาบอกว่าเขาเห็นว่าเป้าหมายขององค์กรคือการสร้างคุณค่าให้สังคม เขาเลยอยากจะอุทิศชีวิตหรือจะทำงานให้หนักเพื่อที่จะทำให้เป้าหมายเป็นจริง และเขาเชื่อว่าวันหนึ่งองค์กรนี้จะมีอิทธิพลกับสังคมอย่างที่เราได้ตั้งเป้าเอาไว้ครับ กับคนที่สองทำงานเหมือนกัน หามรุ่งหามค่ำเหมือนกัน แล้วคุณก็ไปถาม ทำไมคุณถึงทำงานนี้หนักจัง อ๋อผมอยากได้โบนัสครับ ความเก่งเท่ากัน ความฉลาดเท่ากัน ถ้าหากคุณต้องเลือกที่จะให้ผลประโยชน์คนใดคนหนึ่ง คุณจะเลือกใครครับ แน่นอนเราก็ต้องเลือกคนที่ยอมทำงานหนักเพื่อที่จะผลักดันองค์กรเพื่อที่จะสร้างคุณค่าใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการทำงานเพื่อเงินจะทำให้คุณไม่ได้เงิน แต่การทำงานเพื่อวิสัยทัศน์หรือการสร้างคุณค่าให้สิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง เงินจะกลายเป็นสิ่งตอบแทนในทันทีทันใด นี่คือข้อที่สำคัญมากนะครับ ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อสุดท้ายครับ We need more leaders โลกนี้ต้องการผู้นำครับ ต้องยอมรับว่าในตอนเด็กเราจะไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรกับสิ่งเหล่านี้เลย ส่วนมากเราก็จะต้องเจอประสบการณ์ในตัวเอง เราเจอเพื่อนๆในวัยเรียน เราก็ได้ฝึกเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ การมีความเห็นอกเห็นใจกับผู้คนในตอนนั้น แต่โรงเรียนจะไม่ได้สอนเราเลยว่าไอ้เจ้าความเป็นผู้นำจริงๆแล้วมันคืออะไร มันทำให้เราติดภาพที่ว่าคำว่าผู้นำจะต้องเป็นหัวหน้า ต้องไปยืนสั่ง ต้องใช้อำนาจ จะต้องมีความเด็ดขาดเพียงอย่างเดียว ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว โลกของเราต้องการผู้นำที่ดี ทีนี้พอคำว่าผู้นำที่ดีก็คือคุณจะต้องรับฟัง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องพูดเยอะที่สุด บางทีคุณอาจจำเป็นต้องพูดคนสุดท้ายด้วย คุณจำเป็นต้องเสียสละในผลประโยชน์ หากกำลังเจอวิกฤต คุณต้องเป็นคนแรกที่ลงมือทำ ที่ลงมือตัดสินใจ คุณจะรอให้ทุกอย่างมันพร้อมไม่ได้เด็ดขาด นี่คือเรื่องของความเป็นผู้นำครับ และที่สำคัญก็คือโลกนี้ต้องการผู้นำ ทุกท่านที่ฟังผมอยู่ ท่านคือผู้นำครับ ตอนนี้ท่านเรียนบทเรียนความเป็นผู้นำไปแล้ว ไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งอะไร ทำงานอะไรก็ตาม สิ่งนี้มันจะมีอิทธิพลกับทุกผลลัพธ์ในชีวิตครับ นี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Leader Eat Last นะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนที่สอง ผลนำบทเรียนเรื่องของความเป็นผู้นำไปใช้อย่างไรบ้างในการใช้ชีวิตในการบริหารองค์กรให้ไปได้สามารถทำให้คนในทีมมองเห็นวิสัยทัศน์ ผมจะเริ่มที่ข้อนี้ก่อนเป็นข้อที่สำคัญครับ หนึ่ง จงรับใช้คนและสังคมมากกว่าผลตอบแทน อย่างที่ผมได้เล่าไปตอนสรุปบทเรียนครับ เมื่อใดก็ตามที่รับใช้สังคม คุณจะได้ผลตอบแทนระหว่างทาง ผมจะนำเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่คลาสสิกมาก มีช่างทำก่อสร้างอยู่สามคน ทั้งสามคนกำลังนั่งก่ออิฐอยู่ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา ก็สงสัยก็เลยไปถาม ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ช่างคนที่หนึ่งตอบว่ากำลังก่ออิฐ ช่างคนที่สองตอบว่ากำลังก่อกำแพง ช่างคนที่สามกำลังตอบว่าข้ากำลังสร้างมหาวิหาร ทั้งสามคนก่ออิฐเหมือนกันครับ แต่กรอบความคิดในการทำงานไม่เหมือนกันเลย และทุกท่านคิดว่าช่างคนไหนจะเป็นช่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ คนที่สามใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับ คุณจะต้องรู้ว่าเหตุผลที่คุณทำงานงานนั้นคืออะไร มันไปสร้างคุณค่าให้ใครบ้าง และผมชอบอีกเรื่องราวหนึ่งของแม่บ้านที่สนามบินณประเทศญี่ปุ่นครับ เขาบอกเอาไว้เลยว่า ทุกๆ ครั้งที่ฉันมาทำความสะอาดห้องน้ำสนามบิน ฉันไม่ได้แค่ทำความสะอาด แต่ฉันกำลังเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศญี่ปุ่น หากสนามบินสะอาด คนก็อยากมาเที่ยว คนก็จะมองว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับความสะอาด ฉันกำลังเป็นหน้าเป็นตาให้ประเทศญี่ปุ่น เห็นไหมครับ มันเป็นเรื่องของกรอบความคิดครับ ลองดูว่าคุณค่าในงานที่คุณทำอยู่ มันคืออะไร มันมีแน่นอน ข้อที่สอง งานหนักที่มีคุณค่าดีกว่างานสบายที่ไม่ส่งประโยชน์ต่อผู้คน ข้อนี้ผมจำได้ขึ้นใจเลยว่า เวลาที่มันสบายเกินไป ผมจะไม่มีความสุขครับ โดยเฉพาะไอ้ช่วงเวลาสบายนั้น มันไม่ได้ไปสร้างคุณค่าอะไรให้เลย แต่ในการทำงาน งานมันจะมีความกดดัน มันจะมีความหนักใช่ไหมครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่งานหนักนั้น เรารู้ว่ามีคนได้รับประโยชน์ มีคนได้รับสิ่งดีๆกลับไป งานหนักจะไม่ใช่ปัญหาเลยครับ จะรู้สึกสนุกกว่าความสบายด้วยซ้ำ ฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลครับ การทำงานถ้าคุณรู้คุณค่า งานหนักจะไม่ใช่ปัญหาเลย ข้อที่สาม ขอให้สร้างสภาพแวดล้อมที่ผู้คนสบายใจมากกว่าการแข่งขันครับ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกเขียนลงในหนังสือ Leader Eat Last สภาพแวดล้อมที่สบายใจคุณผู้ฟังยังจำตอน Navy SEAL ที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ หากในที่ทำงานเป็นสภาพแวดล้อมที่มีแต่การแข่งขันซึ่งกันและกัน คนนั้นต้องทำตัวเลขได้เท่านี้ คนนี้ก็ต้องทำตัวเลขได้เท่านั้น เมื่อมันเกิดสภาพแวดล้อมการแข่งขัน มันเหมือนจะดีครับ แต่ในระยะยาวมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ซึ่งมันไม่ดีครับ พอถึงตรงนั้น สภาพแวดล้อมแบบนั้นคนจะไม่สบายใจ และในภายหลังที่ทำงานมันก็จะมีการเมือง หรือในทีมของคุณก็จะเกิดการทะเลาะซึ่งกันและกัน ซึ่งผมบอกเลยว่าหากคุณไม่สร้างสภาพแวดล้อมความสบายใจตั้งแต่เนิ่นๆ ภายหลังมันจะกลายเป็นปัญหา ข้อที่สี่ครับ ชมให้ดัง ตำหนิให้เงียบ เวลาชมนะครับ ชมในที่สาธารณะ แต่เวลาตำหนิคน เรียกมาตำหนิตัวต่อตัว หรือจะส่งข้อความไปก็ได้ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด เพราะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ในการทำงานมันก็จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น และยังจำได้ไหมครับ เมื่อคุณไปอยู่ในตำแหน่งผู้นำ คุณจะเริ่มโกรธง่าย และคุณก็อาจจะตำหนิโดยไม่รู้ตัว แต่การที่จะตำหนิคนไม่ใช่เรื่องผิดครับ หากคุณรู้ว่าจะตำหนิอย่างไรให้อีกฝ่ายไม่เสียน้ำใจนั่นเอง เพราะว่าเป็นผู้นำต้องรู้จักถนอมน้ำใจคนครับ ซึ่งบางทีตรงนี้ผมเองก็ยังพลาดเลย แต่ในการตำหนิในทุกๆครั้งนะครับ ผมจะพยายามตำหนิตัวต่อตัว แต่ครับเวลาที่ผมจะตำหนิตัวเองหรือเวลาที่ผมทำผิด ผมก็ใช้พนักงานพูดตรงนั้นเลย เพราะนี่แหละครับเป็นผู้นำจะต้องแบกรับอะไรที่มันหนักกว่านั่นเอง ข้อต่อไปครับ ผู้ตามคือคนไม่ใช่เครื่องผลิตเงิน แต่เงินที่ได้รับเป็นผลตอบแทนจากการทำงาน นั่นคือสิ่งที่เอาไปสร้างผู้ตามให้เขาเก่งยิ่งขึ้นครับ ในฐานะองค์กรหรือในฐานะประเทศนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะกำหนดว่าองค์กรหรือประเทศนั้นจะไปได้ไกลแค่ไหน คือคุณภาพของคนครับ people นั่นเอง ฉะนั้นการพัฒนาคนคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย หากคุณมองว่าตัวเลขทุกอย่างจะต้องเอาไปลงทุนอย่างเดียว ต้องไปลงทุนกับทรัพย์สิน ไปลงทุนกับสิ่งของ คุณจะไม่ได้คน แต่ถ้าคุณเอาไปลงทุนกับคน คนเหล่านั้นจะเริ่มผลักดันวิสัยทัศน์ เขาจะเริ่มแบ่งเบาภาระคุณ เขาจะเริ่มนำทีมได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปสั่งเขา นี่คือความสำคัญของการพัฒนาคนครับ ข้อสุดท้ายครับ Leader eat last ครับ ผู้นำต้องเสียสละครับ ข้อนี้บางทีก็เป็นอะไรที่ฝึกได้ยากในบางครั้ง แต่เมื่อใดก็ตามที่เจอวิกฤต คนแรกที่จะต้องไปรับมือก่อนคือผู้นำครับ แต่เวลาทีมหรือองค์กรได้รับผลประโยชน์ได้รับชื่อเสียงได้รับผลตอบแทน ผู้นำต้องไปรับเป็นคนสุดท้ายครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นคำนิยามของ Leader eat last คุณเป็นผู้นำ คุณจะต้องกินคนสุดท้าย นอนคนสุดท้าย ห้ามนั่งก่อนขุนศึก แต่เมื่อใดที่เกิดปัญหา ผู้นำจะต้องไปแหวกทางก่อน จะต้องไปรับความเสี่ยงก่อน เห็นไหมครับ โลกนี้ต้องการผู้นำมากขึ้น แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เมื่อถึงวันหนึ่ง คุณสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีได้ คุณสร้างผู้นำคนใหม่ๆขึ้นมาได้ โลกนี้จะน่าอยู่ยิ่งขึ้น เพราะวิสัยทัศน์ของคุณเอง ทั้งหมดนี้เป็นบทเรียนจากหนังสือ Leader Eat Last ที่ผมสรุปนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับ พร้อม Study Case ที่ผมยกตัวอย่างให้ และเช่นเคยครับ หากคุณผู้ฟังทุกท่านอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ Leader Eat Last ครบถ้วน คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับ หนังสือทุกเล่มในร้านเป็นหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้ครับ และที่สำคัญนะครับ หากคุณผู้ฟังอยากเจอผม และก็อยากเรียนรู้งานบรรยายที่เรากำลังจัดขึ้นของ The Library เลยนะครับ ทุกท่านสามารถซื้อบัตรรับชมงานได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ งานจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรม Somerset เอกมัยแบงคอกนะครับ หากคุณต้องการเรียนรู้ที่จะค้นหาความสำเร็จ อยากรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตควรจะเป็นแบบไหน ในงานนะครับ ผมจะให้ทุกท่านมาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกัน ร่วมลงมือทำ ซึ่งแน่นอนครับ ผมเป็นเกียรติและยินดีมากที่จะได้เจอทุกท่านในวันนั้นครับ และในวันนี้ครับ ได้เวลาอันสมควรแล้ว หากทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library ได้ครับ และเช่นเคยครับ หากคุณผู้ฟังชอบเนื้อหาจาก podcast episode นี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library ได้ครับ ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ Zenmarket บริการสั่งของจากญี่ปุ่น เว็บไซต์ที่จะช่วยคุณสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นได้ง่ายๆ เหมือนสั่งจากไทยเลยครับ ทำทุกอย่างได้ครบจบที่เดียวในเว็บ ทั้งการสั่งสินค้า ชำระเงินติดตามพัสดุ เลือกวิธีส่งได้เอง ไม่ต้องรอรอบพรี เก็บสินค้าในโกดังฟรี หกสิบ วัน การันตีความน่าเชื่อถือด้วยผู้ใช้งานกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านรายทั่วโลกครับ Zenmarket พิเศษครับสำหรับผู้ชม The Library ที่น่ารักของผม รับแต้มสะสม แปดร้อย เยนจากเดิม ห้าร้อย เยน เมื่อสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ใช้นะครับ เพราะผมเองก็ใช้ด้วย